สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอการเปิดแบนด์เครื่อง Handy ขนาด ศูนย์จุดสาม วัตต์นะครับ ยี่ห้อ Fujitel รุ่น ไฟว์ Hotel นะครับ อันดับแรกเลย วิธีการเปิดแบนด์นั้นในกรณีที่เครื่องยังไม่เคยเปิดมาก่อนเลยเนี่ยนะครับ ความถี่ต้นและความถี่ปลายจะขึ้นที่ สองสี่ห้า และ สองสี่ห้า นะครับ ขั้นตอนการเปิดนะครับ ขอเริ่มดังนี้เลยนะครับ ให้กดปุ่มแลม คาไว้ พร้อมกับโหมด กับกับปุ่ม V ทับ M นะครับ คาไว้แล้วก็ทำการเปิดเครื่อง นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสาธิตเลยนะครับ กดแลมคาไว้แล้วก็ วี เอ็ม คาไว้นะครับ แล้วก็ทำการเปิดเครื่อง นะฮะทำการเปิดเครื่อง ถ้าความถี่ขึ้นถูกต้องในเครื่องที่ยังไม่เคยเปิดแบนด์เลยเนี่ยจะเป็น สองสี่ห้า อย่างนี้นะครับ สองสี่ห้า ถึง สองสี่ห้า นะครับ สามความถี่แรกนะครับ สามตัวเลขแรกเนี่ยจะเป็นความถี่ต้น นะครับ แล้วก็ความถี่ปลายนะครับ อีกสามตัวแรก สามตัวหลังนะครับ ขั้นตอนการขยับนะครับนะอันนี้ผมขยับของเพื่อนๆให้เพื่อนๆดู ก็คือถ้าเกิดในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยใส่ตัวเลขผิด แล้วก็กดกดตำแหน่งอของตัวเลขผิดเนี่ย การเดินหน้าก็คือกดปุ่มเมนูนะครับ กดถอยหลัง กดปุ่ม Memory นะครับ นี่ผมจะใส่ความถี่ต้นเป็น สองสี่ห้า นะครับ โดยการบิด ลูกบิด Channel นะครับ ใส่ตัวเลขนะครับ ถัดไปก็เดินหน้าด้วยปุ่มเมนูนะครับ สองสี่ห้า นะฮะ สองสี่ แล้วก็ห้า นะครับ ความถี่ต้นได้ละ ความถี่ปลายที่ต้องการให้ไปถึงนะครับ ก็เป็น สอง สี่ นะครับ เก้า สองสี่เก้า นะครับ ผมตั้งไว้อ่ะ สองสี่เก้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ แล้วก็กดปุ่มเมนูครับ จะเจอคำว่าเซตแล้วก็กด power ปิดหนึ่งครั้งได้ยินเสียงตู้นะครับ อ่า แล้วทีนี้ก็ทำการเปิดเครื่องมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง อ่า อันนี้ตัวนี้พอเปิดปุ๊บเนี่ยเราจะอยู่ที่โหมด วี เอฟ โอ นะครับ ส่วนถ้าเกิดกดหนึ่งครั้งจะเป็นช่องความถี่นะฮะของตามตาราง ซี บี ที่กำหนดก็คือ แปดสิบ ช่องนะครับ แปดสิบ ช่องนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการออกนอกแบนด์ที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้ก็คือตั้งแต่ สองสี่ห้า จนถึง สองสี่เก้า เนี่ยให้ให้เข้าไปใช้ที่โหมด วี เอฟ โอ นะครับ ที่กดเมนูนะครับ แล้วก็ลองผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ตัวเลขเปลี่ยนแล้วนะครับ เป็น สองสี่เก้า นะครับ สองสี่เก้า ไปเรื่อยๆเลย ถามว่ากดส่งออกไหม กดได้นะครับ กดได้ครับ กดได้นะครับ อันนี้แบตอ่อนนะครับ <laughs> แบตอ่อนนะฮะ นะครับ อ่ะ ก็คือไปได้แต่ผมไม่มีเครื่องลองนะครับ ลองดูซิ ขยับ step ตรงนี้นะครับ สอง สี่ ห้า สอง สี่ หก ออกไหมกดได้นะครับ กดได้กดไปนะครับ สอง สี่ หก ไปนะครับ สอง สี่ เจ็ด นะครับ นะฮะ ปั๊บไปนะครับ สอง สี่ เจ็ด ไปนะครับ ถัดไปเป็น สอง สี่ แปด นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องลองนะฮะก็สามารถลองได้ แต่ผมลองกับ Fujitel หนึ่งห้าศูนย์ Alpha นะครับ ที่ตัวเปิดแบนด์ได้เนี่ยออกนะครับ สามารถที่จะเข้าดูเพจได้ด้วยนะครับกำหนด step อะไรได้เหมือนกับเครื่อง mobile เครื่องใหญ่กับทุกๆเครื่องเลยนะครับ แล้วก็ สองสี่เก้า นะครับ ฮะ นะครับเรียนแจ้งเพื่อนสมาชิกอีกนิดนึงนะครับ เครื่อง Fujitel เครื่องตัวนี้เนี่ยนะฮะสามารถที่จะเปิดไปได้ตั้งแต่ หนึ่งสี่สี่ จนถึงย่าน สี่ร้อย นะครับ แต่ช่วงความถี่ที่เครื่องเนี่ยสามารถรับได้ส่งออกกันอยู่ที่ย่าน สองสี่ห้า นะครับ ย่าน สองสี่ห้า เท่านั้น ดังนั้นเนี่ย ผมได้ทดลองแล้วนะฮะ ย่าน หนึ่งสี่สี่ ในเครื่องดำแล้วก็ย่าน สี่ร้อย นะครับ ไม่สามารถใช้งานได้ ตัวเลขขึ้นจริงครับ แต่ไม่สามารถส่งออกได้ครับ ก็ไงก็ขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆสมาชิกที่ อาจจะต้องการหรือไม่ต้องการเปิดแบงค์แล้วแต่มันเป็นสิ่งที่ผิดนะครับ แต่ก็เพื่อเป็นประโยชน์นะฮะกับบางท่านที่ต้องการใช้ช่องความถี่เพิ่มเติม ในรุ่นนี้นะครับ Fujitel ไฟว์ Hotel เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะที่สามารถเปิดแดนได้ นะครับนะฮะสามารถเปิดแดนได้ นะครับ ก็ ถ้าเกิดอยากจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกก็ทำการ ปิดเครื่องเหมือนเดิมนะครับ จะเป็น สองสี่ห้า สองสี่ห้า นะฮะ ก็กดแลมคาไว้ แล้วก็ วี เอ็ม นะครับ แล้วก็ทำการเปิดเครื่อง นะฮะทำการเปิดเครื่อง ผมกดอันนั้น ทำการเปิดเครื่องนะครับ แต่ขออนุญาตทำใหม่อีกทีนะครับ แลมคาไว้ แล้วก็ วี เอ็ม นะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง อ่า ถ้าเกิดจะกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ขยับไปเปลี่ยนมัน จาก สองสี่เก้า ความถี่ปลายก็เป็น สองสี่ห้า นะครับ ให้เป็น สองสี่ห้า แทน สองสี่ห้า แล้วก็กดเมนูครับ แล้วกดปิดได้ยินเสียงตุ๊ดหนึ่งครั้ง เรียบร้อย แล้วก็เปิด power ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้อยู่ที่โหมด วี เอฟ โอ นะครับ แปดสิบ ช่องไออันนี้ช่อง Memory นะครับ แปดสิบ ช่อง โหมด วี เอฟ โอ นะฮะ นะฮะ แปดสิบ ช่องนะครับ ถูกต้องนะฮะ ไปนอกย่านไม่ได้ละนะฮะไงขอบพระคุณครับที่ติดตามการนำเสนอ เป็นเครื่องที่ดีนะฮะ ออกอากาศดีฟัง เอฟ เอ็ม ก็ได้ด้วยนะครับ นะฮะ แล้วก็มีไฟด้วยนะขออนุญาตนำเสนอไฟด้วยนะฮะ ตัวเลขเท่ากับ วี เอ็กซ์ สาม ยาอิสุนะครับ ขอบพระคุณครับ จากพิบูลเจ็ดแปด จังหวัดพิษณุโลกครับ ขออนุญาตจบการนำเสนอครับ ขอบคุณครับ